Yeah. Came at seventeen. Damn.
นี้ ได้มา เมืองกาญอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาบ่อเปิดใหม่เราและนายฟิชชิ่ง เปิดใหม่วันนี้ครั้งแรกเป็นวันแรก นะครับ วันนี้โอ้โหผู้คนจำนวนมากมายเลยครับนักตกปลา มากันเยอะมากครับวันนี้ บ่อเปิดวันแรกด้วย บ่อเราและนายฟิชชิ่งอยู่จังหวัดกาญจนบุรีครับ อยู่แถวๆเดียวใกล้ๆกับบ่อป้าวนบ่อ เอฟ พี เค นะครับ ตอนนี้ก็นักตกปลามากันเยอะแล้วครับ เดี๋ยวรอเวลาเจ็ดโมง ลงเบ็ดพร้อมกันนะครับ นี่ อ่าน้าตูนวันนี้มาน้าตูนครับน้าตูน อ่าแล้วก็ทีมงานเมืองกาญ นักการครับ นักการ
ครับผม
อ่านี่นักการหนึ่งคนอ่าน้าหนุ่มนะครับ วันนี้มากันหลาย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 ทีมงานมารวมตัวกันที่บ่อ เราและนายนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับว่าวันนี้ทีมงานนี้จะ เป็นยังไงบ้างนะครับ
ลบก่อนเว้ย ยังไงก็ยับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตีให้เรียบตัวกัน
ปลาตัวแรกนะครับรับจากสอทอโนนะครับ เฮ้ยไม่มีตังค์ไม่มีตังค์มาตกปลาได้ไง
เริ่มตีเบ็ดแล้วนะครับเริ่มลงเบ็ดแล้วพร้อมกันเลยนะครับ ทั่วบ่อเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอ่อ วันนี้เปิดเปิดคลิปช้าไปหน่อยครับวันนี้พอดีมาสาย
Okay.
เออวันนี้ได้มาที่บ่อ เอส พี เค นะครับ เอส พี เค วัดแท่น มาซ้ำ นาตูนเขาเรียกร้องมา มากันแล้ว รายการด้วยครับวันนี้สามคนแล้วก็ในทีมงานอีกสองสามคน เดี๋ยวฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ว่าผลงานจะมีไหมวันนี้เนาะ ลุ้นๆกันว่าจะมีผลงาน ผลงาน จะมีผลงานให้ชมหรือเปล่า ครับฝากติดตามด้วยนะครับ เอาละครับ ทีมงานโดนแล้วหนึ่งตัวครับ อีกแล้ว โอ้ยเก็บหน่อยเก็บหน่อย ตูน
ล้อมอันเลย
เดี๋ยวเก็บเบ็ดไปนู่นอีกแล้ว
พี่ตั้งให้ผมก่อนไหม ได้ได้ได้ เราขึ้นแล้วครับลอยครับตีครับ
ดีดิ ขึ้นแล้ว ย้อน กินแล้วยอมแล้ว ใหญ่อยู่ ยังไงครับ ไงน้าตูน ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะ เพิ่งแต้มเดียว ยังไงกันดี
บอกบอกไม่ถูก
วันนี้โอ้โห บอกไม่ถูกเลยอาการ
ไม่ถูกครับ
นี่น้าตูนชวนมา มาก็มาสาย
ทำอะไรไม่ได้เลย
ผิดพลาดไปหมดเลย
พลาดผิดพลาด
ผิดพลาดไปหมดเลย
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ
อ๋อ ยังไงอ่ะ ก็ต้องกลับมา
เริ่มต้นใหม่
ตรงนี้อ่าตรงนี้ก็เพิ่งโดนไปตัวเดียวในกลุ่ม มีน้องนี้กลุ่มโดนไปตัวเดียวก็แล้วก็เงียบมาเลยเนี่ยจนป่านนี้นะครับ
เรียบร้อยอย่างจริง
เดี๋ยวรอนะตูน ทำแต้มต่อไป รอติดตามกันนะครับว่าจะมีแต้มให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันไหมครับรอรอรอเดี๋ยวลุ้นกันอีกคืนหนึ่งคืนนี้ อยู่กันอีกคืนหนึ่งนะครับ
หนึ่งคืน
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับเดี๋ยวเราเฝ้าอยู่ที่นี่กันอีกคืนนึงครับ
เดี๋ยวจะพามาชมดาวตกครับ
เดี๋ยวจะให้ดูดาวตกนะครับ บ่อที่บ่อมีดาวตกด้วย
พร้อมแล้วไป
นี่ครับ ทุ่นไฟ
ผมไม่ใช่กบนะครับจะต้องผมทำไมครับ
ทุ่นไฟครับใช้ทุ่นตกทุ่นลอยทุ่นไฟ กันทั้งบ่อนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ลุ้นอีกคืนนะครับว่าจะมีผลงาน ให้ท่านผู้ชมได้ชมไหม คอยติดตามรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เจ็ดโมงกว่าแล้ว ก็เฝ้ากันมาทั้งคืนก็เมื่อคืนก็ไม่มีผลงานเลยปลาบึก มีแต่ผลงานปลายี่สก สี่ตัว ไซส์สามไซส์สี่ ปลาบึกไม่กินเลย ก็คงจะพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็คงจะเตรียมตัวกลับทริปนี้เป็นทริปที่ผิดพลาดอะไรหลายอย่างนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปบ่อเปิดใหม่เราและนายฟิชชิ่ง อยู่แถวๆนี้แหละครับแต่พอดีไปแล้ว ไปแล้วรถคนเยอะมากคนสามสี่ร้อยคน บ่อก็ไม่ใหญ่มาก คนแน่นตีเบ็ดพันกันมั่วไปหมดเลย ตกปลาไม่ได้เลย ก็เลยต้องตัดสินใจย้อนกลับมาที่บ่อ เอ พี เค อีกครั้ง ก็เสียเวลาไปร่วมวันครึ่งวัน ครึ่งวันกว่า แล้วก็มาเฝ้านี่ก็ปลาบึกก็ไม่ไม่ไม่กิน มีน้องได้ไปตัวหนึ่ง น้องที่นี่น้องที่อยู่ที่การ ได้ไปตัวหนึ่งตัวเดียว แค่นั้น ก็เลยเปลี่ยนแผนตกปลาเก็ต ก็มียี่สกเข้ามาเยอะอยู่เป็นสิบ แต่หลุดไปหลายตัวหลุดขาด ได้มาได้ขึ้นมาตอนนี้สี่สี่สี่ตัว ก็ยังถือว่ายังพอได้ปลาอยู่ ยังถือว่าไม่แห้ว อ่าโอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เป็นสารกำลังใจในการทำคลิปตกปลาต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายท้ายคลิปเดี๋ยวจะส่งผลงานอีกทีนะครับ โอเคนะครับ พอแค่นี้นะครับวันนี้สรุปว่า วันนี้มีผลงานแค่ปลายี่สกสี่ตัว นะครับของตูนเก็บของละ ตั้งใจไว้ ว่าจะมาตกปลาบึก แต่มันผิดแผนผิดพลาดไปหมดวันนี้ ก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนแผนพอเอาตัวรอดได้ยังมี ผลงานให้ติดไม้ติดมือกลับบ้านอยู่นะครับ โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝาก ชม กดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่าตอนนี้เดินทางกลับแล้วนะครับนี่ตอนนี้วันนี้ เรามาด้านหลังบ่อจะเห็นรูปรูปบ่ออยู่
สวยงามครับ
บ่อนี้สวยงามครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาแก้ตัวใหม่ทริปนี้ผิดพลาดเยอะ
ครับผม
อ่ามากันนะตูนนะตูนบอกว่าเดี๋ยวต้องมาแก้มือให้ได้
แก้มือครับ
มาแก้มือให้ได้ทริปนี้เราตั้งใจใจเราไม่ได้ตั้งใจกันมามากันที่นี่นะครับ
ว่าอากาศ
แต่ใจเราจะไปที่อื่น
อากาศมันเปลี่ยนด้วย
อ่า จะไปที่อื่น
ฝนตกฝนตกร้อนหนาวสามสามฤดูติดกันเลยครับ
อืม
เมื่อวานนี้
มันก็เลย ทำให้อื่นก็มันทั่วบ่อเนาะปลาก็กินทั่วบ่อ ไม่มีใครได้มีได้น้องในกลุ่มได้ไปตัวหนึ่ง
Okay.
ตอนนี้ก็เดินทางกลับ ตอนแรกเราตั้งใจกันว่าจะไปบ่อเราและนายที่เปิดครั้งแรกวันเมื่อเมื่อเมื่อวันเสาร์เปิดครั้งแรกเลย ทีนี้ไปเจอเหตุการณ์ที่ว่าคนล้นบ่อ คนล้นบ่อประมาณสามสี่ร้อยคันเบ็ด ตีเบ็ดไม่ได้ตีลงไปก็พันกันหมด ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เตรียมอุปกรณ์กันไปแล้วก็เลยต้องย้อนกลับมาที่บ่อที่พี่เค ก็เสียเวลาไปร่วมวัน ก็มาอยู่ที่นี่ ครึ่งวันก็คืนนึง เพราะผลงานก็อย่างที่เห็นเดี๋ยวจะลงรูปให้ดูนะครับ อย่างที่เห็นเลย ได้ปลาบึกขึ้นมาตัวหนึ่ง พอปลาบึกไม่กินปุ๊บก็เลยแก้สถานการณ์น้าตูนน้าตูนเป็นคน ออกหัวคิด ก็เลยมีผลงานปลายี่สกขึ้นมา สี่ตัวใหญ่ๆก็เลยเออมีของติดไม้ติดมือกลับบ้าน
สี่ตัวก็สิบสองโลได้ครับ
อ่าประมาณสิบกว่าโล
สิบกว่าโล
ก็ยังมีปลากลับบ้านถือว่า ไม่ผิดไม่ผิดพลาดรอบนี้ ถ้าถือยังมีผลงานอยู่ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับช่อง YouTube เราและนาย Fishing Family นะครับนี่
คนบ้านๆ
เดี๋ยวต่อไปนี้อ่าต่อไปนี้ก็จะมีน้าตูนจะเข้ามาเป็นสมาชิกหลักๆอีกหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวน้าตูนจะเผื่อทำคลิปอะไรน้าตูนก็จะเดี๋ยวจะให้น้าตูนลงด้วยนะฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับท่านผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ